วันนี้มาย่างเนื้อย่างให้ทุกคนได้กิน ย่างสเต็กสันในอย่างดีเลยหอมกูเลย
โอ้โห ไฟแรงขนาดนี้มันจะกินได้ไหมบอส
กินได้สิ นี่แหละวิถีย่างแบบพรีเมียมเลย เราไปรอที่หลังบ้านก่อนแล้วกัน
สวัสดีครับทุกคน วันนี้มาอยู่กับพี่ Pa oo วันนี้เรากลับมาเล่นเกมแกล้งไอ้เจ้าสองโจรแสบครับทุกคน มาดูว่าภารกิจวันนี้จะสนุกขนาดไหน ไปรับชมกันเลย ก่อนอื่นเราเข้ามาเราจะเริ่มทำภารกิจเลยนะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา ทุกคนสามารถเล่นตามพี่ Pa oo ได้เลย แต่พี่ Pa oo คิดว่าเกมนี้มันมีโฆษณาเยอะไปหน่อยทุกคน ถ้าใครไม่อยากเล่น ที่เบื่อโฆษณาก็กดติดตามพี่ Pa oo ไว้ เดี๋ยวพี่ Pa oo จะเล่นให้ดูทุกคลิปเลยทุกคนและทุกด่านเลย ตอนนี้เราได้หินมาแล้ว เราจะขึ้นไปชั้นบนเพื่อที่จะไปหาอะไรมาทำภารกิจอีก นี่ไงตรงนี้เนื้อย่างโอ้โห หอมกลุ่นเลย เราจะแอบกินได้หรือเปล่านี่ แต่มันไม่สามารถกินได้ เราขึ้นไปชั้นบนก่อนแล้วกัน เพื่อที่จะไปหาอุปกรณ์มาทำภารกิจ พี่ Pa oo คิดว่ามันคงอยู่ในห้องนี้แหละทุกคน ตอนนี้ไอ้บอสมันอยู่ล่าง แต่ไอ้เจ้าเฟเซอร์มันอยู่ตรงไหนไม่รู้ไอ้มันอยู่ตรงนี้ทุกคน ถอยถอยโอ๊ยติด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 จะเข้ามานะวะโอ้โห โดนจับจนได้ทุกคน
แกนี่ข้าไม่รอดหรอก
โอ้โหเป็นไงล่ะ เจอข้าเข้าไป โอ้โห เมื่อกี้โดนจับทุกคน นี่ไงสิ่งที่เราจะเอาไปทำภารกิจเป็นสเก็ตบอร์ด ตอนนี้เราได้มา2อย่างแล้ว เรารีบลงไปก่อนดีกว่า ตอนนี้รู้สึกว่าไอ้เจ้าบอสมันกำลังนั่งกินข้าวในห้องครัว เรารีบไปทำภารกิจก่อนทุกคน เหลืออีกหนึ่งอย่าง พี่ Pa oo จะไปเอาในโรงจอดรถ เพราะว่าตรงนั้นมันมีของที่จะเอาไปทำภารกิจอีกหนึ่งอย่าง นี่ไงทุกคนของที่เราจะเอาไปทำภารกิจ มันคือไอ้เจ้ารถเข็นตัวนี้แหละ ดีเลย เราได้ของมาครบแล้ว เรารีบไปทำภารกิจกันเลย ตอนนี้ไอ้เจ้าสองคน มันก็เดินป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยนอยู่ในบ้าน เวลานี้เหมาะเลย เราจะรีบทำนี่ เราจะเอารถเข็นวางไว้ตรงนี้ นี่แน่ แล้วก็จะเอาหินรองรถเข็นไว้ตรงนี้ นี่แน่นี่แน่วางตรงนี้เอ้ย ตอนนี้มันมาแล้วทุกคน วิ่ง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 โอ้โห ไอ้เจ้าบอสมันเห็นเรา เราหลบก่อนแล้วกัน ถ้าเราออกมาข้างนอก มันตามเราไม่ได้ทุกคน เราต้องรอให้มันเข้าไปในบ้านก่อน เดี๋ยวค่อยไปทำภารกิจต่อ ตอนนี้มันกำลังเดินย่องย่องเข้าไปในบ้าน ฮ่าฮ่าไม่รู้ตัวละสิไอ้เจ้าบอสว่าเจ้าจะเจออะไร เอ้ยแต่มันจะเห็นรถที่เราวางไว้หรือเปล่าทุกคน มาดูซิว่ามันจะสนใจหรือเปล่า ถ้ามันเห็นนี่รับรองว่าภารกิจเราล้มเหลวแน่นอน อย่าเห็นไอ้เจ้าบอส เอ้ยเอ้ยมันไม่สนใจทุกคน มันเดินเข้าไปในบ้านแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอให้มันเปิดประตูเข้าไปในบ้านก่อน เราจะเดินตามตูดมันไป เฮ้ย มันเข้าไปแล้ว นี่แน่ เป็นโอกาสดีเลย ฮ่าฮ่าฮ่า จากนั้นแล้วก็เอาหินวางไว้ตรงนี้ แล้วก็สเก็ตบอร์ดเราจะเอาไปวางไว้ข้างบนทุกคน แต่เราต้องหาอะไรไปเปิดประตูกุญแจตรงนั้นก่อน แต่พี่ Pa oo จะซื้อเอาเลยแล้วกันขี้เกียจหา เป็นค้อนได้มาแล้ว เราก็ไปทุบกุญแจตรงนี้ออก นี่แน่ จากนั้นก็วางสเก็ตบอร์ดไว้ตรงนี้ พอมันเดินมา มันก็จะโดนสเก็ตบอร์ด จากนั้นภารกิจเราเสร็จเรียบร้อยแล้วทุกคน ไปแอบดูแล้วกันว่าจะเป็นยังไง ตอนนี้ดูเหมือนว่ามันสองคนกำลังจะเดินมาที่หน้าบ้าน และไอ้เจ้าบอสกับเจ้าเฟเซอร์กำลังเดินมาแล้ว เราหลบตรงนี้แล้วกัน
ไอเวลาอาหารไปเสิร์ฟแล้วเฟเซอร์โอ้ยอะไรโอ้ยบอสอะไรเนี่ยไอเฟเซอร์บอสอ่ะ
<laughs>